สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักแรกตุลาคมหรือว่า หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาสองห้าหกหกนะคะ โดยคลิปเนี่ยจะเป็นลักษณะของการสุ่มพลังงาน เพราะฉะนั้นแล้วจะไม่สามารถตรงได้กับทุกคนและพลังงานสามารถสลับข้างกันได้ด้วยอย่าเอาไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะ รักกันชอบกันนะคะ สามารถสนับสนุนช่องนี้โดยตรงได้ที่เบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือจะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ส่งปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้ออมก็ได้นะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ หรือจะช่วยกันคอมเมนต์นะคะ เพื่อให้ดันคลิปนี้ให้คนเห็นมากขึ้นนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเซรั่มและสบู่นาหน้าทองนะคะ ผลิตภัณฑ์สายมูแบรนด์ Go Angel แปดสิบแปด แบรนด์ของออมนะคะ หรือสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนี้หมดแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณชาวธาตุไฟมากๆที่รักกันชอบกันสนับสนุนกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะสนับสนุนออมมาในช่องทางใด ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะคะทุกคน อ้าวนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณนะคะ อ้อมขอดูก่อนค่ะว่า ชาวธาตุไฟที่มาดูคลิปนี้พลังงานหลักของคุณเป็นยังไงบ้าง ขอดูพลังงานหลักตัวคุณที่มาดูคลิปนี้ โอ้โหสิบดาบ คุณเพิ่งแอดมิดเข้า ไอ ซี ยู อ่อนเพลียเจ็บป่วยหนักๆ โดนแทงข้างหลัง สถานการณ์ของคุณกำลัง กำลังย่ำแย่กับอะไรบางอย่างค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือเรื่องใดๆ ออมมองว่าคุณคุณกำลังเจ็บหนักอะนะคะ แล้วมันเป็นมันเป็นจุดที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันกำลังจะจบแล้ว มันกำลังจะจบสิ้นแล้วหรืออะไรสักอย่างค่ะเนี่ยสิบดาบนะชาวธาตุไฟนะ เป็นพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลคุตุลกุมนะคะ อันนี้พลังงานหลักของคุณ ในตอนนี้ที่มาดูคลิปนี้ ออมขอดูก่อนว่า เดิมทีไม่ชัดเจนธาตุไฟเป็นยังไงบ้างเนี่ย ขอดูก่อนนะ เดิมทีไม่ชัดเจนธาตุไฟเป็นยังไงทำไมสิบดาบขึ้นมาขนาดนี้ เดิมทีไม่ชัดเจนธาตุไฟ มีชาวเมถุนขึ้นมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เดิมทีเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีการพักพักเบรกความสัมพันธ์เพราะว่ามันเป็นรักทางเลือกหรือเปล่า อารมณ์มันเหมือนกับ เหมือนกับว่า มีใครเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ แล้วทำให้ต้องห่างเหินกันไหม นะคะ อยู่ในจุดเงียบพักเบรก แล้วตอนนี้ต่างคนต่างนิ่งหรือสงวนท่าทีซึ่งกันและกันหรือเปล่า นะคะ คือจริงๆแล้วเดิมทีพวกคุณดีลกันแบบ ไม่ผูกมัดอะ อืมดีลกันด้วยเรื่องผลประโยชน์ partner คู่หูหุ้นส่วนก็ได้อะนะคะ แต่ตอนนี้ออมว่าเงียบแล้ว แล้วก็ เป็นไปได้ค่ะว่า ในบางเคสนะคะต้องบอกว่าแม้ว่าจะห่างเหินกัน แต่อาจจะยังมีการคุยกันอยู่ คุยกันแบบสงวนท่าทีนะคะ หรือคุยเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรที่จำเป็นก็ได้อะ แต่เหมือนห่างแล้วเลยนะคะออมรู้สึกว่าเหมือนห่างแล้วเลย อืม ขอดูพลังงานหลักของคุณในปักแรกตุลา พลังงานหลัก ของปักแรกตุลาค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ พลังงานหลักของปักแรกตุลา Justice น่าจะมีการทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะ พลังงานหลักของ ช่วงปักแรกตุลาเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวตุล นะคะ อาจจะเป็นจุดที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างให้ชัดเจน มีการจดทะเบียนสมรส มีการหย่า มีการทำอะไรให้ถูกต้องชัดเจนนะคะ นี่คือพลังงานหลักของปักแรกตุลาขอ Oracle สักใบค่ะ ปักแรกตุลา Oracle จะบอกอะไรคะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ ปักแรกตุลา Oracle Let your friends help you สถานการณ์นี้จำเป็นต้องมีคนช่วยค่ะ Ask for and accept support จะอาจจะถึงเวลาให้ต้องเพื่อนเพื่อนมาช่วยหรือใครบางคนเข้ามาช่วย ช่วยไกล่เกลี่ย ให้ได้รับความยุติธรรม ช่วยไกล่เกลี่ยให้อะไรอะไรมันชัดเจน ช่วยไกล่เกลี่ยให้อะไรอะไรมันถูกต้อง นะคะ เป็นไปได้นะคะ ปักแรกตุลา เอาล่ะ เรามาดูสถานการณ์กันสักนิดนึงค่ะ สถานการณ์ปักแรกตุลาจะเป็นยังไงคะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ สถานการณ์ปักแรกตุลามีชาวมีนค่ะ มีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ อุ๊ปส์ เขาอยากออกเหรอกระเด็นออกมาเชียว Judgment อืม สถานการณ์ปักแรกตุลา ออมมองว่ามันมันมันน่าจะนิ่งมากขึ้นน่ะ แล้วก็บางทีจะมีเรื่องราวแรงๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่ส่งถึงกันในทิศทางที่ไม่ค่อยดี เนื่องจากจะมีการคิดมาก คิดอะไรหลายๆอย่าง คิดหลายเรื่อง นะคะ มีคนไม่อยากจะอดทนอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนมีคนเจ้าชู้ก็ได้ค่ะ เหมือนไม่อยากอดทนแล้วกับกับการที่ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ชัดเจน นะคะ เจ้าชู้ หรือแบบรักเผื่อเลือกอะไรเงี้ย อืม มันเลยเป็นไปได้ว่าความคิดมากนั้นจะทำให้นิ่งกันแล้ว judgment เป็นไปได้ค่ะว่า สิ่งที่จะเกิดไอ้พลังงานแรงๆบางทีมันจะอาจจะไม่ใช่แค่ คำพูดก็ได้ อาจจะเป็นการ แสดงออกหรืออะไรบางอย่างออกมาก็ได้นะคะ ที่มันมี judgment กระเด็นออกมาใต้สำรับสี่ถ้วยใช่ ออมรู้สึกได้ค่ะว่ามันคงจะเป็นอะไรที่ มันจะรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนจะไปต่อ ไม่ได้ นะคะ มันเลยต้องทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจน อาจจะเป็นการพูดหรือการแสดงออกอะไรบางอย่างค่ะ อย่างตรงไปตรงมาสุดๆอ่ะ อืม นะคะ แล้วอาจจะนิ่งกันไปก็ได้นะคะ อันนี้คือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ แต่มันเป็นการนิ่งในลักษณะที่รอคอยอะความถูกต้องชัดเจนและความยุติธรรมนะคะ โดยสถานการณ์นี้เกี่ยวกับเพื่อนหรือต้องให้เพื่อนช่วยเคลียร์หรือเปล่านะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟปักแรกตุลาเขาจะรู้สึกอย่างไรค่ะ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เขาจะรู้สึกอย่างไรชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขารู้สึกว่าเขาอาจจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปไม่ไหว มันเป็นสถานการณ์ที่แบบว่ารักทางไกล แล้วเขารู้สึกว่า ถ้าไม่ใช่รักทางไกลก็คือรักผ่านแอปโซเชียลอะไรเงี้ย เอามาว่าเขาพยายามสอดส่องมองดูคุณอยู่ หรือว่าไปดูหมอถึงคุณก็ได้ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันสมมตินะมันเป็นการยากที่จะมีอนาคตร่วมกันบางอย่าง นะคะ แล้วทั้งๆที่เขาค่อนข้างผูกพันกับคุณมากๆนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะ ประนีประนอมให้ได้แบบ มีอะไรที่มันดีๆนะคะ ยังอยากจะประนีประนอมให้มันได้เป็นความสัมพันธ์ที่ยังดีอยู่ที่ยังน่ารักอยู่อ่ะ เพียงแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะ ประคับประคองได้ไหม เขาจะทำอะไรอะไรให้มันให้มันดีได้จริงๆหรือเปล่านะคะ อืม เขา ยังต้องการยังอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาน่ารักเหมือนเดิม แสดงว่าเขามองเห็นอนาคตอะไรบางอย่างนะคะ ความรู้สึกเขาเลยแบบเขา ฉันไม่แน่ใจหรอกว่าฉันจะประคับประคองสถานการณ์นี้ให้ไปไปได้แค่ไหน แต่ฉันจะทำให้ดีที่สุดในเวของฉัน ซึ่งฉันยังอยากให้มันได้กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หรืออยากให้กลับมามีอะไรที่มันน่ารักน่ารักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณจะเออแล้วแล้วเขาจะทำยังไง ไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาจะทำยังไง มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวกุม ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เขาจะทำยังไง ออมมองว่าเขาจะแสดงออกให้คุณรู้อย่างชัดเจนว่าเขาอยากที่จะไปต่อ เพราะเขามองเห็นอนาคตอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้และต้องการที่จะประนีประนอม ไพ่ขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ความรู้สึกข้างในใจกับสิ่งที่เขากระทำออกมามันจะสอดคล้องกันนะคะ อืม เขาจะทำว่าเขาจะแสดงออกมาว่า เขายังต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังอยากเห็นความน่ารักขึ้นมา เขาบอกว่าเขา เขา เขาไม่ลืมคุณ เขา เขาขาดคุณไม่ได้ นะคะ เขาขาดคุณไม่ได้ นะคะ แล้วก็เป็นไปได้ค่ะว่าเขาอาจจะแสดงออกในลักษณะ แน่นอน ฉันอยากไปต่อ เพราะฉันยังต้องการให้เป็นเพื่อนที่ดีหรือเป็นมิตรภาพที่ดี เพราะว่าเขาตัดขาดคุณไม่ได้ หรืออีกนัยยะหนึ่ง พลังงานนี้ออมมองว่าเขารู้ดีอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรบางอย่างที่เขาเองก็ มองว่า มันน่าอึดอัด ออมมองว่าเขารู้ดีว่ามันมีข้อจำกัดอะไรในความสัมพันธ์ แต่ สถานการณ์นี้เขาเลือกที่จะประนีประนอมไว้ เพราะคุณกับเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ตัดขาดกันได้ยากก็ได้ค่ะ นะคะ เรื่องการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันหรืออะไรต่างๆ มันอาจจะทำให้เขา รู้สึกได้เลยว่า มันยังจำเป็นต้องรักษามิตรภาพตรงนี้ไว้แล้ว แล้วซึ่งเขาน่าจะเป็น เอ่อฝ่ายธรรมนะคะ เอามองเห็นเขาน่าจะเป็นฝ่ายธรรม แต่ อีกนัยยะหนึ่งนะคะ ในบางเคสเนี่ย เขาอาจจะ เลือกที่จะไปอย่างช้าๆ ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า เขารู้ไงว่ามันมันมีอะไรบางอย่างที่แบบไม่ตอบโจทย์แล้วน่าอึดอัดในความสัมพันธ์นี้อยู่ เพราะฉะนั้นในบางเคสเขาจะไปกับความสัมพันธ์นี้แบบอย่างช้าๆมากๆเลยค่ะ อย่าง เดินเกมความสัมพันธ์นี้อย่างอย่างเสียไม่ได้ มันจำเป็นต้อง แบบ ผูกพ่วงกันไปอะไรอย่างเงี้ย เออนะคะ ก็เลยอาจจะไปแบบอย่างช้าๆกับคุณ ไปอย่างเป็นเพื่อนกัน เออเขาจะทำยังไงอีกค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาจะทำยังไงอีก อืม ออมมองว่าเขาจะพยายามทำหน้าที่อะไรบางอย่าง อย่างชัดเจน เช่น ถ้าเป็นเพื่อนสนิทกัน หรือเป็นครอบครัวกันหรือ มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของคนที่ร่วมสังคมเดียวกันน่ะออมมองว่าเขาจะ ทำให้เห็นอย่างอย่างชัดเจนว่าเขากำลังทำหน้าที่ของเขาอยู่นะแต่ว่าใต้สำรับเดอะมูนเนี่ย ออมมองว่า มันชัดเจนในเวที่เขาจะแสดงออกกับคุณก็จริงแต่ความสัมพันธ์อ่ะมันก็จะไม่ชัดเจนนะคะ เขาจะทำยังไงอีก อืม จะพยายาม จะพยายามอืมจะพยายามอย่าง อย่างถึงที่สุดที่จะได้มาเริ่มต้นกันอีกครั้งอ่ะ จะพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะได้มาเริ่มต้นกันอีกครั้งเพราะ เขารู้แล้วว่าเขาเขาเขาเสียคุณไปไม่ได้คือ step มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าไม่ว่าเขาจะ take action กับคุณมากน้อยเนี่ย มันเป็นการประนีประนอมความสัมพันธ์ ในฐานะเพื่อนมิตรภาพดีๆหรือใดๆเนี่ย แล้ว ถ้าเขาเป็นฝ่ายดึงความสัมพันธ์นี้ให้ช้าลงหรือหน่วงไว้ ออมมองเห็นว่าในที่สุดเขาจะรู้ว่าเขาไปไหนจากคุณไม่ได้หรือเขาขาดคุณไม่ได้ เขาจะรู้ว่าเฮ้ยยังปล่อยยังปล่อยคุณไปไม่ได้เพราะฉะนั้นจะมีการมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ อันนี้ฝั่งเขานะเราเรามาดูชาวธาตุไฟบ้างสิแล้วชาวธาตุไฟล่ะคะคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะชาวธาตุไฟจะรู้สึกอย่างไรคะมีไพ่ชาวกุมชาวพฤษภ จริงๆชาวธาตุไฟมีพลังงานในลักษณะก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ออมมองว่าคุณยังเป็นห่วงยังรักและคิดถึง แต่ออมมองว่าตัวคุณเหมือนยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ อืมคือยังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังแต่ก็ดูแววว่ายังรู้สึกว่ายัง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 อยากที่จะรักเขาอยู่ คุณทั้งคู่รู้สึกรู้ รู้สึกสอดคล้องกันมากๆเลยคือยังต้องการประนีประนอมให้ความสัมพันธ์นี้ยังได้ผูกมิตรกันค่ะชาวธาตุไฟก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะ บางครั้งคุณก็จะสับสนกับการคาดโทษบางอย่างของเขาเช่นบางครั้งเขาก็จะมีมุมแบบมีจุดยืนมีความเย็นชามีความ เกรี้ยวกราดหรือว่ามีความแบบ จุกจิกอะไรเหมือนกับอยากเอาชนะคุณซึ่งคุณรู้สึกได้ นะคะแต่คุณจะพยายามแบบนิ่งเฉยอะคุณจะพยายามแบบสงวนท่าทีไว้อะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณรู้สึกเช่นเดียวกับเขาค่ะว่ายังอยากประนีประนอมความสัมพันธ์นี้ให้ได้ยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเหมือนตัวคุณเองก็ยังรู้สึกรักและเป็นห่วงยังยังยังคาดหวังว่าจะได้มั่นคงกันค่ะ แล้วชาวธาตุไฟจะทำยังไงกับเขาบ้างคะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟคุณจะทำยังไงกับเขาบ้างค่ะมีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวกรกฎชาววันอังคารพิจิกเมษชาววันพฤหัสธนูและมีนนะคะ คุณจะทำยังไง ออมมองว่าคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณคุณพยายามมาเต็มที่แล้วจนคุณไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ อืมคุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะทำยังไงแล้วฉันก็ว่าฉันก็เหมือนจะพยายามแล้วนะ พยายามจะแสดงออกในลักษณะแบบเหมือนจะเป็นห่วงพยายามจะเคลียร์กับเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเพื่อที่จะ ประนีประนอมความสัมพันธ์นี้ให้ได้มากที่สุดนะคะคุณก็เหมือนกับ พยายาม แล้วอะไรเงี้ยคุณบอกคุณเหมือนพยายามแล้ว แม้ว่าบางครั้งชาวธาตุไฟจะดูถอดใจไปแต่คุณก็กลับ มา take action ใหม่ได้ค่ะเหมือนกับ คุณพยายามที่จะ เหมือนกับเล่นชักเขย่อกับความสัมพันธ์นี้นิดนึงเหมือนกันนะทุกครั้งที่คุณรู้สึกเหมือนจะไม่ไหวแล้วอ่ะ คุณอาจจะ รู้สึกเดินจากไปสักระยะแล้วคุณก็กลับมาใหม่ คุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ อืม ออมองว่าคุณจะไปต่อแบบ ไม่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 แคร์ไม่สนใจอะไรเช่นว่าคุณอาจจะปล่อยสบายๆชิลๆนะคะแล้วก็รับผิดชอบกันไปรับผิดชอบกันไปคืออะไรเช่นพวกคุณมีงานร่วมกันมีความรับผิดชอบร่วมกันอะไรบางอย่างคุณก็บอกว่าเออฉันก็คงจะ หาเวลาหรือหาทางนะคะที่จะได้แสดงความรู้สึกให้เขารู้ว่าคุณ เอ่อ ไม่อยากคิดมากอะไรกับความสัมพันธ์นี้คุณอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ชิลๆเพื่อให้ได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมแสดงว่าทั้งคู่จะยังมีการ take action ซึ่งกันและกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูแนวโน้มว่ามันจะ take action จริงๆไหมหรือจะมีการเบรกการหยุดไปหรือเปล่านะคะ ขอดูอีกทีนึงว่าเราชาติไฟจะชาวธาตุไฟจะทำยังไงอีกคะไม่ชัดเจนธาตุไฟคุณจะทำยังไงอีก อืม เออ อ๋อมีความรู้สึกว่าไม่ชัดเจนธาตุไฟตัวคุณจะออกแนว แบ่งรับแบ่งสู้อะ เดี๋ยวก็ถอดใจเดี๋ยวก็กลับมาใหม่คุณน่าจะนะคะแบบทำความสัมพันธ์นี้ในลักษณะ on on off off นะ แบบ เดี๋ยวก็ มา take care เดี๋ยวก็ สบายสบาย นะคะชาวธาตุไฟจะมี moment ของพลังงานในลักษณะ ขอโทษนะเหมือนกับมีความผีเข้าผีออกในตัวอยู่พอสมควรน่ะ นะคะ จากไพ่อะทำไมออมมีความรู้สึกว่าชาวธาตุไฟเหมือน เหมือนมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องอะไรก็ได้ไงนะคะ อ่า อืม ตัวชาวธาตุไฟถ้ามีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะออมรู้สึกได้เลยค่ะว่าตัวคุณยังยังแบก คนเก่าๆในอดีตไว้อยู่ค่อนข้างมากทีเดียวนะ ต่อให้มีความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาตัวคุณเองยังใจคุณยังอยู่กับ คนเก่ายังอยู่กับความทรงจำเก่าๆนะคะ อืมไม่ชัดเจนธาตุไฟแล้วแบบนี้แนวโน้มความสัมพันธ์คุณจะเป็นยังไงเขาดูทิศทางความสัมพันธ์ค่ะไม่ชัดเจนธาตุไฟทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นยังไง มีไพ่ชาวธนูชาวกุมชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แนวโน้ม ออมมองว่าน่าจะมีการเหมือนกับ คือด้วยความคิดถึง ด้วยความที่ความสัมพันธ์นี้เป็นเพื่อนกันหรือว่า มีความเป็นกัลยาณมิตรดีๆซึ่งกันและกันนะคะแล้วความสัมพันธ์นี้เคยอยู่ในจุดที่ดีมาก ออมมองว่ายังไงยังไงซะน่าจะนะคะทิศทางเนี่ยจะได้กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงแต่ออมยังไม่ได้มองเห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันจะได้ลงเอยในลักษณะจะขยับเป็นแฟนหรือจะขยับเป็นอะไรมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการเหมือนกับ แค่ดูแลกันไปนะคะในลักษณะของการเงินการทองผลประโยชน์หรือหรือดูแลกันไป ด้วยความเป็นเพื่อนกันหรืออะไรบางอย่าง นะคะทิศทางความสัมพันธ์ อืม มันจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะ on on off off ค่ะมันจะยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ แล้วจะยังมีการอ๋อมีความรู้สึกความสัมพันธ์นี้มีการระแวงเรื่องคนเก่าค่ะไม่รู้ว่าเป็นคนเก่าของคุณหรือคนเก่าของเขานะ นะคะมันยังมีความระแวงอะไรบางอย่างค่ะ อม ขอดูหน่อยค่ะชาวธาตุไฟที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เมื่อสถานการณ์เป็นแบบทั้งหมดที่เกิดขึ้นชาวธาตุไฟจะตัดสินใจอย่างไรค่ะชาวธาตุไฟคุณจะตัดสินใจอย่างไรกับสถานการณ์ทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นนะคะมีไพ่ชาววันจันทร์กรกฎชาวสิงห์วันอาทิตย์ชาวกุมชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เอาว่าคุณจะเดินหน้าต่อ มีสองประเด็นน่ะ ความสัมพันธ์ในลักษณะในมุมมืดในมุมอับเนี่ย ออมมองว่าน่าจะ มีการตัดจบความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ แล้วไปเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ที่ที่คาดหวังได้นี่คือกรณีถ้ามีสองคนนะคะ อืมความสัมพันธ์ใดก็ตามที่อยู่ในมุมมืดจะถูกเททิ้งค่ะ ยุติ แล้วตัดจบเพื่อไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แต่ถ้าชาวธาตุไฟไม่ได้มีความสัมพันธ์ในมุมมืด นะคะออมมีความรู้สึกว่า ตัวชาวธาตุไฟเองอะอยากเดินหน้า ชาวธาตุไฟคุณจะทำยังไงกับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น อืมคุณจะเดินหน้าให้ความสัมพันธ์นั้นๆนี่ต้องวงเล็บนะคะถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์ในมุมมืดนะ ถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์ในเงามืดเอาว่าชาวธาตุไฟคุณจะ พยายามทำทุกวิถีทางให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีที่สุดค่ะ นะคะ อืมอยากจะทำให้มันดีที่สุดเพื่อประคับประคองสถานการณ์ไว้นะคะทีนี้เขาล่ะ ในเมื่อถ้าสถานการณ์มันเกิด แบบนี้ขึ้นแล้วเขาจะทำยังไงคะถ้าสถานการณ์ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเขาจะตัดสินใจอย่างไรคะ ถ้า toxic เขาไม่ไม่ไปต่อค่ะชาวธาตุไฟแม้ว่าคุณจะพยายามที่จะประคับประคองแค่ไหน นะคะ ต่อให้เขายังตัดคุณไม่ขาดต่อให้เขายัง รู้สึกถึงคุณค่าระหว่างกันน่ะแต่ความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่ toxic เขาจะไม่ไปต่อเพราะฉะนั้นเราชาวธาตุไฟต้องสำรวจว่า ความสัมพันธ์ที่มีอยู่นั้นเป็นความสัมพันธ์ในมุมมืดหรือเปล่า ถ้ามีคนในมุมมืดคนในมุมมืดจะไม่ต้องการไปต่อค่ะ เขาจะอาจจะค่อยๆเฟดออกไปอย่างช้าๆบล็อกแล้วค่อยๆจากไป นะคะแต่ในเคสที่ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ในมุมมืดอะ สมมุติถ้ามันมีปัญหาเรื่องชู้สาวถ้ามันมีปัญหาเรื่องการเอาชนะการแตกหักกันการเข้ากันไม่ค่อยได้มีปัญหาเรื่องการนิ่งการสงวนท่าทีมีปัญหาเรื่องการยึดติดถือมั่นอะไรแบบที่ดูแล้วมัน toxic นะคะที่ไม่ใช่มุมมืดอะออมมองว่า ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะว่าเขาเองก็รู้สึกค่ะว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะที่มัน toxic มันทำให้เขาเหมือนกับ ก็ไม่อยากที่จะ เนาะไม่อยากที่จะเปิดใจรับมันน่ะ เขา จะทำยังไง เขาจะทำยังไง เหมือนกับเขาอยากให้คุณเลือกเลยแฮะคือเขาไม่อยากตัดสินใจเขาอยากให้ชาวธาตุไฟเป็นเป็นฝ่ายตัดสินใจอ่ะ อืม อารมณ์เหมือนเขาจะอยู่ สวยๆหล่อๆของเขานะคะ เออแล้วก็ จะไม่จะไม่มาแบบหมกมุ่นกับเรื่องอะไรที่ toxic แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ชาวธาตุไฟในการตัดสินใจนะ เขาจะทำยังไง อืม เขาจะทำยังไง ออมมองว่าเป็นไปได้ค่ะว่า ความสัมพันธ์ถ้ามันเป็นรักสามเศร้าเราสามคน นะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ healthy ทุกชนิดเลยนะไม่ว่าอะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันไม่ดีต่อใจในความรู้สึกของเขาอะ ออมมองว่าเป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่าเขาจะแสร้งทำเป็นว่าเขาอยู่ได้ นะคะอาจจะคุณอาจจะยังได้เห็นว่าเขาเนี่ยเฮ้ยยังพูดคุย นะคะยังมีการทำอะไรร่วมกันกับคุณหรือว่ามีการสื่อสารอะไรบางอย่างในลักษณะที่เหมือนกับทำเป็นเหมือนว่าอยู่ได้ นะคะ แล้วจะแล้วจะพยายามปฏิเสธตัวเองว่าเขาผูกพันกับคุณจังเลยเออเขายังคิดถึงคุณนะอะไรเงี้ย นะคะหรือมีการปฏิเสธ แบบสิ่งเก่าๆในอดีตอะไรบางอย่างก็ได้ค่ะ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เห็นภาพว่าบางที เขา เขาจะ ตั้งรับค่ะ ออมใช้คำนี้นะ เขาจะตั้งรับกับสถานการณ์ โดยที่ถ้าไม่ได้ถึงขั้นบล็อกเนี่ย คุณจะได้เห็นว่าเขาทำเหมือนอยู่ได้ แต่จริงๆ ลึกๆในใจเขารู้สึกรักและผูกพันกับคุณมากๆ โดยเขาจะพยายามปฏิเสธ ความรู้สึกทั้งหมดของตัวเอง นะคะ แล้วก็คงจะเดินหน้าความสัมพันธ์ในลักษณะแบบ ก็สนับสนุน support อะไรกันไป เดินหน้าไปเรื่อยๆแบบ ตั้งรับ เขาเป็นฝ่ายตั้งรับจริงๆค่ะ อืม เดี๋ยวดูคำแนะนำหน่อยเนาะ คำแนะนำให้ไม่ชัดเจนธาตุไฟค่ะ คำแนะนำให้ไม่ชัดเจนธาตุไฟ อืม จะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างให้ได้อะ คือ ออกแนวต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เจ็บแต่จบ นะคะ มัน มันไม่ คืองานเนี้ยออมมองเห็นค่ะ เอาไฟดับเฉยเลย งานนี้ออมมองเห็นค่ะว่า มันจำเป็นต้องมีคนเจ็บ นะคะ ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเจ็บ นะคะ แต่ไพ่บอกว่า คุณก็ควรที่จะ ตัดสินใจหรือทำอะไรให้ ให้มันเด็ดขาด นะคะ อย่าปล่อยให้คาราคาซังเป็นรักสามเศร้าเราสามคนอยู่แบบนี้นะคะ อย่าปล่อยให้สถานการณ์เนี่ย เอ่อ มัน toxic นะคะ อาจจะต้องยอมใจแข็งๆหน่อยแล้วทำอะไรบางอย่างให้มันเด็ดขาดชัดเจนนะคะ อืม นะคะ แล้วก็เป็นไปได้ก็ต้องลอง เนี่ยเหมือนที่ไพ่ขึ้นเลยต้องลองปรึกษาเพื่อนๆหรือใครดูเพื่อให้ได้รู้ว่า เอ้ยฉันจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้ดี บางทีคุณอาจจะได้ทางออกจากการปรึกษาเพื่อนจริงๆ สรุปอะ ปักแรกตุลานะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ภาพรวมที่ออมได้ขึ้นมาตรงเนี้ย คือมันจะเป็นเหมือนการเล่นชักเขย่อกันนิดนึง แล้วทั้งคู่จริงๆต้องการที่จะประนีประนอมให้ความสัมพันธ์เนี้ยยังไปต่อได้ ออมมองเห็นนะคะทั้งคู่ เพียงแต่ใน detail เนี่ยมันจะมีในลักษณะของการไม่ยอมกันบางอย่าง แล้วออมก็มองเห็นว่าเขาเองจะเป็นฝ่ายตั้งรับ นะคะ ในการที่เหมือนพยายามจะประนีประนอมให้ความสัมพันธ์ไปกันได้ เขาจะเป็นฝ่ายพยายามตั้งรับกับสถานการณ์ โดยเขาน่าจะทิ้งบทบาทให้ชาวธาตุไฟเป็นคนตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างนะคะ แล้วไพ่ก็แนะนำชัดเจนว่าคุณจำเป็นต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างให้เด็ดขาดชัดเจน จะต้องมีการสูญเสียเจ็บปวดจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งแน่นอนไม่ว่าจะเป็นใคร แต่มันก็ควรจะทำอะไรต่างๆให้มันถูกต้องนะคะ ตามไพ่พลังงานหลักที่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ Justice นะคะ แล้วก็ถ้าตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง อาจจะต้องให้เพื่อนช่วยหรือมีใครต่างๆช่วยนะคะ อ่ะก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็อวยพรให้ชาวธาตุไฟสามารถที่จะหาทางออกได้นะคะ ในปักแรกตุลา ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ยุติธรรมทำในสิ่งที่ควรจะทำจะดีที่สุด อย่าใจบางใจอ่อนให้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออม โอ้ยกลืนน้ำลายไม่ทัน ฝากกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะคะ สนับสนุนช่องได้ที่เบอร์บัญชีใต้คลิปนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์สายมูและดูดวงส่วนตัวอยู่ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันลาชาวธาตุไฟไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย